สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุผู้สุคนครับมื้อนี้พบกับพ่อใหญ่โต Channel เลยครับมื้อนี้พ่อใหญ่โตได้พามาเฮ็ดอีหยังกินกิน มื้อนี้ได้นี่ครับ ของแซ่บพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนครับ ตัวบักใหญ่เลยครับ เพิ่นว่า เอามาจากโขงมาสั่นว่าจากนั้นมาจากโขงบ่โขงหรอก ก็สิแม่นอยู่ดอกมั้ง โอ้ใหญ่เลยครับ ช่วงนี้หน้าฝนพี่น้อง สิมาอู้หูใส่ผักกระแยงครับ อูใส่ผักกระแยงหอมๆสู่พี่สู่น้องกินครับ นะเดี๋ยวเริ่ม จัดการเลยพี่น้อง
Two thousand years later.
ดังไฟกันครับ โอ้มีเงินใส่แก๊ส ใส่เตาถ่านครับพี่น้อง
Okay.
ตำเครื่องพี่น้องตำเครื่องกันบ่า
Wow.
นี่พริกครับ พริกแห้งใส่พริกแห้งพี่น้องใส่พริกแห้งใส่ ตะไคร้ครับ ไข่ซอยนี่ล่ะซอยแล้ว หอมแดง หอมแดงครับ ใส่เลยพี่น้อง เทียมครับ เทียม ใบมะกรูดฉีกมันลงรถ บ่ซอยครับฉีกลงสีเลยพี่น้อง สูตรพ่อใหญ่โตครับ <laughs> ง่ายๆพี่ทีพี่ทันหรอกครับ
Okay.
พริกมันลงได้ดี พริกเก่าแล้วก็พริกนี่ก็ เอาไว้ครับ ห้อยหน้าถ้าอยากกินเผ็ด ลูกโดดครับ
Wow.
ชูรสครับชูรสใส่ลงได้ที่ ตำไปพร้อมกันนี่นะครับ เกลือครับ ตำเลยครับ
Okay.
บ่ใส่หลายครับพริกมันสิ เพิ่นสิกินนำบ่ได้แม่นหยังดอก เพื่อคนอื่น
Two thousand years later.
ได้แล้วพี่น้องเอ้ยหม้อเกือบไหม้ครับ กินจนทั่วในใส่เลยครับผักกระแยง ใส่ผักกระแยงเลยครับ ใส่เลยเด้อนี่ ปิดฝาเลยครับ ครับ ถ่ายจังหน่อยครับ
Okay.
เศร้ากินหม้อใหม่วันหอมผักกระแยงเนี่ยเกือบไหม้พี่น้องเอ้ยหม้อ ไฟมันแห้ง หอมบ่ หอมบ่ครับ หอม
Wow.
ปรุงเลยครับอ่ะ เรียบร้อยครับ มาในการ หอมครับ โอ้สุดยอด
Wow.
เกือบใหม่พี่น้อง ตักเลยครับ หาตอนไข่กันครับ ไข่ผมใส่ หาไข่กันครับ โอ้ใหม่ยี่ดี หม้อใหม่ยี่ดีพี่น้อง แล้วแล้วครับ ลูกโดดกัน อ่ะกินครับบ่าวกินอย่างเดียวแล้วพี่น้องมา หิวแล้วเฮ็ดสวยเฮ็ดกินสวยก็ได้เฮ็ดกินง่ายก็ได้กินสวยคือเขา มาครับบัดนี้แล้วแล้วพี่น้อง โอ้ เฮ็ดแต่เก้าโมงกินเที่ยง <laughs> เบิ่งเอาโลด กินข้าวเช้ากับข้าว ข้าวสวย คาบเดียวกันเลยครับมาพี่น้องข้าวเหนียวคือเก่าล่ะ มันจึงอยู่ท้อง
Okay.
บ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับ ปั่นมันโลดครับ ชิมก่อนพี่น้องน้ำ เอาแล้วครับ มันก็บ่เปรี้ยว เขาบ่มีแก้วมันก็จะเป็นจั่งใด แซ่บครับ ผักกระแยง กระแยงนี่ หอมครับ สิเป็นผักกระแยงปลูกก็คือ ถ้านั่งเล่นในโทรศัพท์หม้อเกือบไหม้มึงพี่น้อง เกือบห้ามกิน แซ่บครับ อู้ อืม นี่ไหลมันอยู่ตรงนี้พี่น้อง ไข่มัน ไข่ปลา
Wow.
หมูครับ เก่งคือเก่า สวยคือเก่า ตำมันก็แบบใส่พี่น้อง แซ่บครับ กิน หอมมากเลยเนี่ย เข้ากันครับ กินหม้อใหม่ หน่อยหนึ่ง แซ่บครับ จำน้ำ บ่บ่หลายใหญ่ห้างมาพี่น้องหิว ว่ากันเด้อบ่ได้เว้านำ น้ำมันมีจ้ำเลย บก ไม่ได้เฮ็ดจ้ำน้ำจังว่านะ บก แซ่บครับ ไข่ปลาเด้อไข่มันได้พี่น้อง
Wow.
นี่แหละครับ ปลาก็เลยเลย นี่ฮะ มันประหยัดกันนี่ จำทำยังไง ลืมนะครับถูกหมูป่า ปลายังก็อู้ได้พี่น้อง ว่ามันนี่ไปได้ปลาเสี่ยมมา ได้ปลาเนื้ออ่อนนะ สองตัวนี้ โลขีดหนึ่ง เอ้ยอยากก็เลยจิต ตอนแรกว่าจะต้มมา โอ้โหจำน้ำเหมือนกันนะ นี่เสียบกันนะ เกิดไม่ได้จำน้ำใหม่มอใหม่แม่พี่น้อง ถ้าเล่นโทรศัพท์ บอกจะลูกตะหลังไง ความค่าเล่นโทรศัพท์ มอใหม่เก็บไม่ได้กิน อย่าลืมนะครับฝากไว้ สูตรนะไม่ต้องยังไรครับหัวหอมกระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูด ตำกันใส่กับเกียร์ชูรสใส่ไปครับแค่นี้ครับน้ำปลาแดก ข้นๆจังหน่อย ข้างหม้อกินได้เลยครับ ให้มันสุกก่อนนั่นแหละ ครับฝากไว้ครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนครับ จับ ครับมันในพี่โตครับมันหน้าดีหน้าน้องครับ ฝากไว้ได้พี่น้องเอาเห็ดกินเบ้าง ปลายังก็เห็ดกินได้ครับ เพราะว่าเนี่ยพี่โตได้ปลาเนื้ออ่อนมากได้เห็ด แซ่บครับ ฝากไว้ครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ